โอเค สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Tommy Jung นะครับทุกคน และวันนี้นะผมอยู่ในเกม Pet Simulator X นะครับทุกคน และวันนี้นะก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเกม Pet Simulator X อีกเช่นเคยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข่าวสารนะครับจะมีอะไรบ้างนะ จะดีหรือไม่ดียังไงนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ไปกันเลย เฮ้ย แต่ผมรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้การแจ้งเตือนของช่องผมมันน้อยจังเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดตามอยู่แล้วมันไม่แจ้งเตือนนะ ผมขอแนะนำเลยนะครับทุกคน ให้กดยกเลิกติดตามก่อน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามใหม่ด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนปรับเป็นทั้งหมดด้วยล่ะครับ มันจะได้แจ้งเตือนนะ ไปรับชมกันเลยครับ เวลาในการลงคลิปของช่องผมนะครับก็คือห้าโมงเย็นของทุกวันนั่นเอง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ เห็นผมไม่ได้ลงคลิปหรือว่ายังไงนะครับ อย่างแรกที่คิดได้ก็คือ ผมติดธุระนั่นเองนะครับ อย่างที่สองที่คิดได้ก็คือ ผมขี้เกียจนั่นเองนะครับทุกคน แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆนะ เพื่อนๆก็สามารถมารอดูคลิปผมทุกวันเวลาห้าโมงเย็นได้เลย อย่าลืมมาดูกันด้วยล่ะ หากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติม Robux แบบถูกๆไม่เกรียน ผมขอแนะนำเลยนะครับ ร้าน INBLACKM ร้านบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass หากเพื่อนๆเติม Robux จากเพจ INBLACKM แล้ว เพื่อนๆจะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และเพจ INBLACKM นี้เปิดยาวนานถึง สิบ กว่าปีเลยนะครับ และเพจหลักมีผู้ติดตามถึง ห้าแสน กว่าคนเลยนะ ร้านดีเปิดยาวนานมากกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยล่ะ หากเพื่อนๆคนไหนกำลังมองหามงเมาส์คีย์บอร์ดหูฟัง ไม่ว่าจะเป็นไมค์ตั้งโต๊ะ ผมขอแนะนำเลยนะ ร้าน ONIKUMA ร้านขายอุปกรณ์ gaming gear แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนถามผมว่าผมใช้ไมค์อะไรหรอ ผมใช้ไมค์ตั้งโต๊ะโฮโก้ของ ONIKUMA นั่นเอง หากเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากใช้แบบผมไปซื้อกันได้เลยที่ร้าน ONIKUMA นะ และข่าวสารนะครับ ก็จะมีพวกสัตว์เลี้ยงสัตว์ยักษ์นะครับ แล้วก็มีด่านใหม่นะครับ ด่านลับอะไรแบบนี้โลกลับอะไรแบบนี้เนาะ สถานที่ลับอะไรแบบนี้นะครับทุกคน อ่า แล้วตอนนี้อีกสิบเอ็ดชั่วโมงเองทุกคน เพื่อนๆ ผมคิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะรอกันใช่ไหมล่ะ เออ เพื่อนๆก็น่าจะรอกันแหละ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปดู spoil กันกันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรมาบ้างนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่หน้า Twitter อาร์ บี เอ็กซ์ จี League นะครับทุกคน และตอนนี้นะครับทุกคน เมื่อ สองสาม ชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงที่แล้วนะครับ มีการ spoil เรื่องสัตว์เลี้ยง เรื่องสถานที่ลับนะครับทุกคน นี่เลยนะ ดูสิครับทุกคน สถานที่ลับนะ เขาบอกว่าใช้อะไรอะ สามพันสองร้อย Robux นะครับทุกคน เพื่อซื้อ Secret Update หรอ หรือยังไงเอ่ย มันต้องใช้ สามพันสองร้อย Robux นะครับทุกคนเพื่อจะไปสถานที่นี้นะครับทุกคน ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือที่อะไรนะครับทุกคน เขาบอกว่า Secret Room หรือเปล่า อ่า เครื่องหมายงงด้วยนะ แต่ว่าเพื่อนๆลองดูนี่นะครับทุกคนเห็นปะ Secret Update นะครับ สิบเอ็ดทับสิบสอง ใช้ สามพันสองร้อย Robux นะครับทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร หรืออาจจะใช้เงินในการเปิดห้องนี้หรือเปล่า ใช้ Robux ในการเปิดหรือเปล่านะครับทุกคน ถ้ามันใช้ Robux ในการเปิดผมบอกเลย no ผมไม่ใช้แน่นอน โอเคนะครับทุกคน Secret Room หรือเปล่าเนี่ยเห็นป้าบิ๊กเกมเป็นคนโพสต์นะครับทุกคน แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ๆนะครับ ผมคิดว่าพวกนี้น่าจะเป็นสัตว์ Exclusive นะครับทุกคน ใช่ น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง Exclusive Exclusive เออ ลิ้นไก่สั้นโทษทีนะครับทุกคน แล้วก็มีสัตว์ยักษ์ตัวใหม่เข้ามานะครับ ถามว่าเป็นตัวใหม่ไหม ผมคิดว่ามันไม่น่าเป็นตัวใหม่นะ มันอาจจะเป็นแมวยักษ์ย้อมสีนะครับทุกคน สีฟ้ามาแล้วสีเขียวก็ต้องมานะครับทุกคน แล้วก็มีกล่องยักษ์มานะครับ ให้เราตีอะไรแบบเนี้ยใช่เป็นกล่องสีทองนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ เพื่อนๆคิดว่าสัตว์เลี้ยงมีแค่นี้หรอ สัตว์ยักษ์ที่เข้ามา ผมบอกเลยว่ายังไม่หมดนะครับทุกคน ยังมีสัตว์ยักษ์เอ่อถั่วด้วยนะครับทุกคนดูสิ โอ้โห สัตว์ยักษ์ถั่ว แล้วก็สัตว์ยักษ์เอ่อผงโกโก้หรือเปล่า อันนี้นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันเอ่ย มันย้อมสีหรอ หรือว่ายังไงครับทุกคน มันเป็นบอลลูนนะครับ เห็นปะ Huge Bean Balloon Cat นะครับทุกคน แล้วก็อันนี้ Huge Bean Balloon Cat เนาะส่วนอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นโกโก้ก็ได้นะครับทุกคน ใช่ โห มันเอามาย้อมย้อมแมวขายอีกแล้วเหรอ ถ้าแบบมันมาขายด้วย Robux นะครับทุกคน เหมือนกับสีฟ้านะครับทุกคน เป็นอะไรที่แบบน่าโมโหมากเลยนะ เออ ปรับ rate ให้มันสุ่มง่ายๆกันบ้างก็ดีนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมมาบอก rate สุ่มนะครับบอลลูนนะ โอเคนะคะ โอเคครับทุกคน หลังจากที่เราได้ spoil ไปเนาะ เพื่อนๆคิดว่าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับ อาจจะอยู่ในนี้เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับทุกคน Exclusive Huge อันนี้เหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ว่าถ้ามันมาอยู่ในนี้นะครับทุกคนดูสิ ราคาของมัน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux เลยนะ มันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน ไม่ใช่เยอะมากๆสิ เยอะเลยแหละทุกคน เยอะแบบเยอะเยอะเยอะเลยนะ จริง เยอะมากเลยนะครับทุกคน แล้วคือแบบถ้ามันมาในแบบโค้ดนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะดีหน่อยเนาะ ถ้ามันมาแบบในแบบ Robux มันก็แบบ อื้อหือ ถ้าแบบมาในโค้ดแล้วแบบมาแบบเป็นเซตเลยนะครับทุกคน แบบนี้ก็น่าซื้อนะ แต่แต่ถ้ามาแบบเนี้ย แบบไอ้สีฟ้าๆเนี่ยผมบอกเลยไม่มีทางซื้อนะครับทุกคน แล้วก็สถานที่ใหม่นะครับทุกคน เป็นแบบเขาบอกว่า Secret Room นะ ใช่ เขาบอกอาจจะใช้ สามพันสองร้อย Robux ก็ได้กับการเปิด Secret Room นะ เพื่อนๆคิดยังไงกับกับเอ่ การใช้ Robux ในการเปิดห้องบ้างเอ่ย เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ ถ้าเพื่อนๆคิดยังไงก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ว่าเพชรตันหิวเงินหรือเปล่า เออ พิมพ์มาตะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วทำไมเราต้องพูดกระตุกด้วยวะเนี่ย โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เกมก็จะอัปเดตแล้ว โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยนะ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน แล้วก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับอัปเดตที่จะมาถึงก็อย่าลืมพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ผมด้วยนะ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับ บ๊ายบาย แล้วอะไรเนี่ยทำไมฝูงซอมบี้เดินตามเราเต็มเลยวะเนี่ย อุ๊ย คนนี้มีเทคโนหรอ อยากได้จังเลย อยากได้ อยากได้อ่ะ